NVIDIA Reflex คืออะไร ทำไม Gamer มืออาชีพถึงต้องให้ความสำคัญ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าในตอนนี้เนี่ยวงการ e-sport ของเราเนี่ยช่างเติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก มีการแข่งขันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่านะครับการ lag แค่เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยสามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้เลย ซึ่ง pro player และ Gamer หลายๆคนนะครับก็พยายามมองหาปัจจัยที่จะทำให้เล่นเกมลื่นนะครับรวมถึงไม่มีอาการ lag ทำให้เกมเนี่ยได้เปรียบมากที่สุด ซึ่งหลายคนนะครับก็อาจจะมองไปที่ค่า ping บ้าง ความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้าง frame rate บ้างนะครับ ซึ่งก็ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะยังมองข้ามหรือไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่งในนั้นก็คือ System Latency นั่นเอง หรือค่าความหน่วงของการส่งข้อมูลของระบบครับ ยิ่ง Latency สูงนะครับ การตอบสนองภายในเกมก็ยิ่งช้า ยกตัวอย่างเช่นการคลิกเมาส์นะครับ ระบบจะทำการส่งข้อมูลไปยัง CPU และส่งต่อไปยังการ์ดจอให้ render ภาพออกมา ซึ่งในระหว่าง CPU และการ์ดจอนะครับ ทุกคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปเนี่ยจะต้องผ่าน Render Queue ซะก่อน ถึงจะแสดงผลไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราได้ หมายความว่าเวลาที่เราคลิกเมาส์นะครับหรือว่ากดคีย์บอร์ดเนี่ยหน้าจอจะยังไม่แสดงผลสิ่งที่เรากระทำในทันที แต่จะมีความหน่วงในเกมนะครับระหว่างรอการ Render Queue นั่นเอง ซึ่งถึงตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่พระเอกของเราจะได้ออกโรงสักทีกับเทคโนโลยี NVIDIA Reflex ครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับจะตัดการ Render Queue ออกทำให้นะครับการส่งข้อมูลไปยังการ์ดจอนะครับทำได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น การตอบสนองภายในเกมก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเกมที่รองรับ NVIDIA Reflex นะครับก็มีมากมายเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น Apex Legends Valorant God of War Battlefield 2042 Fortnite Rainbow Six นะครับแล้วก็อีกมากมายเลย ซึ่งวิธีการเปิด NVIDIA Reflex นะครับก็ทำได้อย่างง่ายแสนง่ายครับ แค่เข้าไปที่ตั้งค่าในเกมที่รองรับ NVIDIA Reflex นะครับก็จะเจอกับคำว่า NVIDIA Reflex แล้วก็ทำการเปิดได้เลยครับ ซึ่งวิธีการทดสอบนะครับก่อนอื่นแอดมินจะทำการเปิด NVIDIA Reflex Analyzer ขึ้นมานะครับเพื่อให้เห็นค่า latency ในระบบ โดยวิธีการเปิดนะครับก็แค่กดไปที่ Alternate พร้อมกับปุ่ม Z ครับจะเจอกับหน้าต่าง GeForce Experience แบบนี้ให้เราเลือกที่ Setting ครับไปที่ HUD Layout ครับเลือกที่ Performance จากนั้นครับให้เลือกมุมจอที่เราต้องการให้ค่านี้แสดงออกมา แล้วก็เลือกที่ Latency ครับหรือในบางเครื่องนะครับก็อาจจะเป็นคำว่า NVIDIA Reflex Analyzer นั่นเอง ซึ่งหลังจากเรากดเรียบร้อยแล้วนะครับจะปรากฏหน้าต่างสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมา ถ้าเราต้องการเปิดปิดนะครับก็แค่กดที่ Alternate พร้อมกับปุ่ม R นั่นเอง รู้วิธีเปิดกันแล้วนะครับต่อไปเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าว่า NVIDIA Reflex เนี่ยจะมีผลมากน้อยแค่ไหน โดยเกมที่เรานำมาทดสอบวันนี้นะครับก็คือเกม Apex Legends หนึ่งในเกมที่รองรับฟีเจอร์ NVIDIA Reflex ครับซึ่งภาพที่แสดงอยู่ตอนนี้นะครับด้านซ้ายจะเป็นภาพที่ปิดฟีเจอร์ NVIDIA Reflex ครับส่วนด้านขวาครับจะเป็นภาพที่เปิด NVIDIA Reflex จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่าตอนปิดฟีเจอร์นะครับค่า Render Latency นะครับจะใช้เวลาประมาณ 3-6 millisec ในการแสดงหน้าผลไปยังหน้าจอ แต่พอเปิดฟีเจอร์แล้วนะครับค่า latency ก็จะลดลงประมาณ 2-3 millisec เหลือเพียง 2-4 millisec เท่านั้นครับทำให้ภาพที่ออกมานะครับตอบสนองการเล่นเกมได้ดีกว่า ถือเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากครับสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเกมยิงที่วัดกันเม็ดต่อเม็ดแบบนี้ทำให้เราได้เปรียบคู่แข่งอยู่พอสมควรครับ และเกมเมอร์คนไหนนะครับที่สนใจฟีเจอร์เทพๆแบบนี้ สามารถเข้าไปสั่งซื้อการ์ดจอ NVIDIA RTX ได้แล้วนะครับที่ www.advice.co.th หรือที่หน้าร้านสาขาทั่วประเทศและสปป.ลาว และอย่าลืมครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบจบในที่เดียว